ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการรอบรู้สุขภาพกับศูนย์อนามัยที่ 1
คุณรู้ไหม ถ้าวันนี้ยายเหมียนข้างบ้านทิ้งขยะเกะกะทุกวัน ลุงคำปันปลูกผักใช้สารเคมี ป้าบัวศรีขายอาหารผสมสารอันตราย และถ้าคุณเพียงแค่ยืนดู พรุ่งนี้ลูกหลานจะอยู่กันอย่างไร อยากให้ชุมชนมีสิ่งแวดล้อมที่ดี อากาศบริสุทธิ์ อาหารน้ำสะอาดมีคุณค่า มาสร้างอนามัยที่ดีด้วยการสร้างนิสัยรักสะอาด เริ่มได้ที่ตัวคุณ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ร่วมสนับสนุนอนามัยที่ดีในชุมชน
รอบรู้สุขภาพกับศูนย์อนามัยที่ 1
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟัง ขอต้อนฮับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรอบรู้สุขภาพกับศูนย์อนามัยตี้ 1 เจียงใหม่ ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเจียงใหม่ AM 639 กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเฮาจะมาพบกั๋นในวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 11 โมงเกิ่งเถิงเตี้ยงโดยประมาณ ซึ่งเป๋นรายก๋านตี้หื้อความฮู้ด้านสุขภาพกับประชาชน ข้าเจ้ากิตพร ทาโสด ผู้ดำเนินรายก๋านในวันนี้เจ้า คุณผู้ฟังเจ้า หลายๆ คนนะเจ้าอาจจะหันต๊องฟ้าตี้ขมุกขมัวมีหมอกปกคลุมไปทั่วทุกปื้นตี้นะเจ้า สาเหตุมาจากหมอกควันนั่นเองนะเจ้า ซึ่งหมอกควันนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และก็ก๋านดำเนินจีวิตของเฮา และตี้สำคัญนะเจ้า คือสุขภาพของเฮาจะหันได้ชัดเลยนะเจ้าว่า บ่าเดี่ยวนี้จะมีอาก๋านปวดหัว แสบต๋า หายใจ๋บ่สะดวกนะเจ้า ในวันนี้เฮาก็ได้ฮับเกียรติจากคุณนนทพัฒน์ ธีระวัฒนสิริ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ศูนย์อนามัยตี้ 1 เจียงใหม่ ได้มาหื้อความฮู้เกี่ยวกับเรื่องก๋านดูแลสุขภาพและก๋านใจ๊อุปกรณ์ป้องกั๋นในภาวะตี้เกิดปัญหาหมอกควันมาฝากกั๋นเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อันดับแรกนะเจ้า เฮามาทำความฮู้จักกับหมอกควันกั๋นก่อนดีกว่าเจ้า หมอกควันคืออะหยังกะเจ้า
ครับ สำหรับปัญหาหมอกควันนะครับ หมอกควันเกิดจากการสะสมของควันหรือว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยเฮาจะหันว่า จะฮู้จักกั๋นในนามว่า PM 2.5 หรือฝุ่นจิ๋วนะครับ ซึ่งมีสาเหตุสำคัญเกิดจากการเผาป่าหรือว่าฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งความสำคัญหรือว่าปัญหาของฝุ่นละอองขนาดเล็กก็คือมันมีขนาดน้อยขนาดนะครับ เล็กมาก ถ้าเปรียบเทียบก็คือมันจะเป็น 1 ใน 25 ส่วนของเส้นผมเฮานี่ครับ ถ้าเฮาเอาเส้นผมมาแบ่งเป็น 25 ส่วนเนี่ย มันจะเล็กมากมากเลยนะครับ ก็ทำให้มันสามารถที่จะ เมื่อเฮาสูดเข้าลมหายใจนะครับ มันก็จะเดินทาง ไปโดยกระแสเลือดนะครับเมื่อ ไปสู่อวัยวะต่างๆซึ่งตัวฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้นะครับมันประกอบด้วย มลพิษสารพิษต่างๆสารเคมีนะครับรวมทั้งถึงเชื้อโรคตัวนะครับมันก็จะ ไปอวัยวะต่างๆของร่างกายแล้วก็เกิดการสะสมแล้วก็ทำให้เกิดมลพิษ ซึ่ง ปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าหมอกควันเนี่ยอันเป็นปัญหาของประเทศทั่วโลกเลยนะครับบ่ใช่เฉพาะประเทศไทยของเฮาที่เดียวครับผม
และสาเหตุการเกิดปัญหานี้นะเจ้าเกิดมาจากอะหยังกะเจ้า
ก็ถ้าเป็นในเมืองใหญ่ๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดจากการใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเนาะ เปิ้นฮ้องว่า เกิดจากการใช้ไอ้พวกฟอสซิลนะครับ แล้วก็จะหันว่าเนี่ย มลพิษที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ ปริมาณรถยนต์การเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ ใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมอันที่สองก็คือเกิด จากในกลุ่มของ ที่เป็นใช้ถ่านหินนะครับเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าอย่างอื่นนะครับเกิด ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับหรือว่า ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่อาจจะมีการปล่อยมลพิษต่างๆแต่ว่าในส่วนของภาคเหนือเฮาเนี่ย ปัจจัยหลักๆก็คือโดยสภาพภูมิประเทศของบ้านเฮานี่เป็นแอ่งกระทะนะครับก็ทำให้ฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นเนี่ยบ่สามารถ ลอยขึ้นสู่อากาศได้เนื่องจากโดยเฉพาะช่วงของหน้าหนาวนะครับก็ทำให้เกิด การสะสมของมลพิษในอากาศครับผม
เจ้าถ้าเกิดปัญหาจะอี้จะมีผลกระทบต่อสุขภาพของเฮาก่อเจ้า
ครับสำหรับผลกระทบ จากภาวะหมอกควันนะครับก็จะมี2ลักษณะก็คือ1ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับอันที่2ก็คือผลกระทบต่อ ระบบเศรษฐกิจนะครับ ด้านผลกระทบต่อสุขภาพนี่ก็จะพบว่า โดยเฉพาะกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำนะครับอย่าง เด็กนะครับอายุต่ำกว่า5ปีนะครับหรือว่าผู้สูงอายุ กลุ่มเสี่ยงโรคระบบทางเดินหายใจหรือว่ากลุ่มเสี่ยงอื่นๆนะครับซึ่งอันตรายของฝุ่นละอองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดและก็ปริมาณของฝุ่นละอองที่ ได้สูดหายใจเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะ ตัวฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เป็นฮ้องว่า PM 2.5 นะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อร่างกายนะครับทำให้เกิด โรคระบบทางเดินหายใจนะครับ โรคทางระบบผิวหนัง อาจจะมีการตาอักเสบตาแดงเคืองในตานะครับหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มโรคระบบทางเดิน โรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะทำให้มีภาวะป่วยหนักขึ้นนะครับเมื่อสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับก็ทำให้เกิดเม็ดเลือดขาวเข้าไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับและก็เกิดการอักเสบของ ในหลอดเลือดก่อให้เกิดอันตรายต่อปอดซึ่ง ได้แก่ การอักเสบของถุงลมปอด บางรายอักเสบจนทำให้หายใจลำบากถึงขั้นวิกฤตนะครับหรืออาจจะทำให้ หัวใจ หลอดเลือดหัวใจอักเสบได้นะครับผมแล้วก็อันที่2เรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจ ตัวมลพิษอากาศนอกจาก จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับก็ยังทำให้ เกิด ภาวะหมอกควันที่เป็น มลพิษทางอากาศแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาขาดรายได้แล้วก็อาจจะมีการหยุดงานแล้วก็ผลกระทบของ มลพิษทางอากาศในแต่ละปีนะครับภาวะหมอกควันก็ทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในส่วนของเชียงใหม่เฮานะครับก็จะได้รับผลกระทบ ซึ่งประมาณการว่าในแต่ละปีเนี่ยมีคนท่องเที่ยวทั่วโลกนี่บ่ต่ำกว่า900 ล้านคนนะครับในจำนวนนี้มีผู้ มาเที่ยวในภูมิภาคอาเซียนของเฮาเนี่ยบ่ต่ำกว่า60 ล้านคน ส่วนในของเชียงใหม่เฮาเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 1.7 ล้านคนนะครับซึ่งจะนำรายได้มาสู่จังหวัดเชียงใหม่เฮาในแต่ละปีประมาณ 40,000 ล้านบาทนะครับช่วงของปัญหาเศรษฐกิจปัญหาภาวะหมอกควันเนี่ยก็จะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงซึ่งจะส่งผลกระทบต่อรายได้และก็ภาวะการว่างงานของคนเชียงใหม่เฮานักขึ้นนะครับผม
สถานการณ์ปัญหาหมอกควันของภาคเหนือเฮานี่เป็นจะใดพ่องเจ้า
ครับสำหรับสถานการณ์หมอกควันในภาคเหนือเฮานะครับตอนนี้นะครับในภาพรวมของเฮาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ช่วงระดับดีถึง ปานกลางนะครับ ก็จะมีที่ บางที่นะครับที่มีคุณภาพเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพก็อย่างเช่นที่ลำปางนะครับก็จะมี ภาวะหมอกควันอยู่ที่ระดับ 44 ถึง 65 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของเชียงใหม่เฮาเองเนี่ยก็จะอยู่ในระดับ ดีจนถึงปานกลางนะครับซึ่ง ก็ระดับปานกลางนี้ก็จะ อันที่ ตำบลช้างเผือกนะครับอยู่ที่ระดับ 45 ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรครับผม
ถ้าเกิดปัญหาหมอกควันจะอี้ จะส่งผลทำให้ร่างกายของเฮาเกิดโรคก่อเจ้า
สำหรับโรคที่เกิดจากปัญหาหมอกควันนะครับก็จะมีหมอกควันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพหลายอย่างนะครับอย่างเช่น เกิดการระคายเคืองตาแสบตาแสบ หูดังนะครับมีน้ำมูกไหลน้ำตาไหลนะครับตาแดงหรือว่าไอเจ็บคอนะครับหายใจลำบากอึดอัดนะครับซึ่งโรค ภาวะโรคที่เกิดขึ้น ในกลุ่ม8จังหวัดภาคเหนือตอนบนของเฮานะครับซึ่งได้แก่เจียงใหม่เชียงรายน่านแป้แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนและกับพะเยาซึ่งเฮา แยกออกมาได้เป็นดังนี้นะครับเป็นโรคระบบทางเดินหายใจทุกชนิดนะครับซึ่งก็จะมีอาการหายใจลำบากนะครับไอแน่นหน้าอกหรือว่าไอมีเสมหะปนเลือดนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับโรคตาอักเสบนะครับซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียจะมีอาการตาแดงเคืองตาขี้ตานัก เป็นหนองนะครับแล้วก็ในวันแรกนี้วันแรกๆจะลืมตาลำบากมีขี้ตา หาก ถ้าติดเชื้อไวรัสจะมีอาการตาแดงเคืองตา อาจจะมีการปวดตาน้อยหนึ่ง มีน้ำตาไหล ต่อมน้ำเหลืองที่หน้าหูโต อาจจะมีตาบวม เยื่อบุตาบวม หรือ มีเลือดออกใต้ตา แล้วก็มีการตาพร่ามัวร่วมด้วยนะครับ
แล้วคุณนนทพัฒน์ปอจะมีคำแนะนำให้ประชาชนก่อเจ้าเกี่ยวกับการปฏิบัติตั๋วเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพเจ้า
ครับสำหรับการปฏิบัติตัวสำหรับประชาชนเพื่อจะลดผลกระทบต่อสุขภาพนะครับก็คือเรื่องของการ ป้องกันตัวเองนะครับโดยเฉพาะในภาวะที่ มีการแจ้งเตือนว่า หมอกควันอยู่ในระดับ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับซึ่งก็สามารถ ปฏิบัติตัวได้ดังนี้ก็คือควรจะปิดประตูหน้าต่างนะครับเพื่อบ่ให้หมอกควันเข้าลอยเข้าสู่ในบ้านนะครับอันที่2ก็คือหลีกเลี่ยงกัน ออกนอกบ้านโดยบ่จำเป็นนะครับโดยเฉพาะช่วงของที่มีหมอกควัน รุนแรงนะครับอันที่3ก็คือ ก่อนออกถ้าจำเป็นต้องออกบ้านนะครับก่อนออกบ้านนี่ก็ควรใส่แว่นตาแล้วก็ เพื่อป้องกันการ สัมผัสกับฝุ่นละอองนะครับแล้วก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัยโดยเฉพาะหน้ากากอนามัย N95 นะครับซึ่งจะสามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ หลีกเลี่ยงการสูดดม ฝุ่นละอองหรือว่า ควันไฟเข้าร่างกายนะครับและก็ลดปริมาณการสูดมลพิษจากฝุ่นละอองในอากาศนะครับผม อันที่5นะครับหากมีอาการผิดปกตินะครับหลังจากสูดดมหรือว่าสูด มลพิษอากาศเข้าไปเนี่ยก็ควร สังเกตอาการนะครับอย่างเช่นมีการ แน่นหน้าอกนะครับหายใจติดขัดแสบตาแล้วก็ อาการอื่นๆนะครับก็ควรจะไปพบแพทย์ทันทีนะครับอันที่6นะครับก็ควรหลีกเลี่ยงการเผาขยะหรือว่าขี้เหงื่อนะครับ หรือว่าเศษวัสดุต่างๆซึ่งมันจะเป็นการเพิ่มมลพิษอากาศหนักขึ้นแล้วก็ในส่วนของการสูบบุหรี่นะครับก็ควรจะงดอันที่7นะครับหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็จะมีโอกาสสูดมลพิษทางอากาศหรือว่าหมอกควันได้หนักขึ้นนะครับหากขับขี่พาหนะในช่วงที่มีหมอกควันนะครับควร จะเปิดไฟเพื่อป้องกันหรือว่าลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันที่9นะครับสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะครับก็ควรที่จะ มีการเตรียมยุกเตรียมยาประจำตัวไว้สัก 3-4 วัน 5 วันนะครับเพื่อ มีอาการรุนแรงหรือว่าจะได้บ่ขาดยาในช่วงนั้นแล้วก็ หากมีปัญหาสุขภาพอื่นๆเนี่ย นะครับก็ควรจะพบแพทย์ทันทีครับผม
แล้วบัดเดี๋ยวข้าเจ้าหันนะเจ้าเปิ้นจะแนะนำให้ว่าถ้าเกิดปัญหาหมอกควันเนี่ยให้เฮาใส่หน้ากากอนามัย แต่ว่ามีหน้ากากอนามัยตัวหน้ากากธรรมดาตัวแบบ N95 เฮาควรจะใส่แบบไหนดีเจ้า
สำหรับในการป้องกันมลพิษทางอากาศหรือว่าหมอกควัน PM 2.5 นะครับ ที่เปิ้นแนะนำก็คือหน้ากาก N95 นะครับเนื่องจากหน้ากาก N95 เนี่ยมันจะมีความละเอียดของการกรองนะครับสามารถกรองฝุ่นละอองที่ผมบอกว่ามันน้อยกว่าเส้นผมถึงขนาด1ส่วนใน25ส่วนของเส้นผมซึ่งมันสามารถกรองได้นะครับ แล้วก็ หน้ากากทั่วไปแหมอันหนึ่งก็คือหน้ากากที่เปิ้นใช้ตางการแพทย์เวลาเฮาจามเฮาไอหรือว่าเป็นหวัดนี่เฮาเอามาใส่นะครับอันนั้น ถามว่าป้องกันได้ก็ คือถ้าบ่มี N95 เนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าการป้องกันนี่ จะได้บ่ดีเต้า N95 นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงว่าการใส่ หน้ากากเนี่ย ถึงแม้จะใส่ N95 นะครับแต่ว่าถ้าใส่บ่ถูกต้องนะครับก็บ่สามารถป้องกันฝุ่นละอองได้ตัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องศึกษาว่าจะต้องใส่หน้ากากอย่างใดซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคำแนะนำในซองในถุงที่ใส่อยู่นะครับก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติวิธีการใส่ตามคำแนะนำในห้านได้หรือว่า อาจจะไปดูในส่วนของ อินเทอร์เน็ตนะครับในเว็บไซต์ว่ามีวิธีการใส่อย่างใดนะครับเพื่อจะให้สามารถใส่หน้ากากได้ถูกต้องแล้วก็สามารถป้องกัน มลพิษทางอากาศให้คุ้มค่ากับอันที่เราซื้อไปนะครับผม
เจ้า และอย่างสถานการณ์ปัญหาหมอกควันเนี่ย อากาศดีบ่ดีประชาชนหรือว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เปิ้นจะสามารถไปตรวจดูที่ไหนได้พ่องเจ้า
ก็สำหรับการตรวจสอบคุณภาพอากาศนะครับก็จะมี สถานีหลักๆของกรมควบคุมมลพิษนะครับซึ่งเปิ้นจะมีแอปพลิเคชันเนาะอันที่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตามคุณภาพอากาศของประเทศไทยหรือว่าที่เปิ้นไปตั้งสถานีตรวจวัดอากาศได้ตามจังหวัดต่างๆก็จะ ให้ค้นหาหรือว่าลงแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า Air 4 Thai นะครับกับ ตัวหนังสือก็คือตัว A ตัว I ตัว R แล้วก็เลข 4 แล้วก็ตัว T ตัว H แล้วก็ตัว A ตัว I นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตามคุณภาพอากาศได้ทางเว็บไซต์ได้ตัวแล้วก็ทางแอปพลิเคชันนี้ได้ตัวนะครับแล้วก็ ในส่วนของติดตามสถานการณ์ คุณภาพอากาศทั่วโลกนี่ครับก็จะมีเว็บไซต์ที่เปิ้นใช้ชื่อว่า Air Visual นะครับจะรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศของประเทศทั่วโลกว่าแต่ละที่มีปัญหามลพิษทางอากาศนักน้อยมอกใดนะครับสำหรับในเจียงใหม่เฮานะครับตอนนี้เนี่ยเฮามีเครื่องของ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับ มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเปิ้นได้พัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็เฮาเอาตัว เครื่องมือนี้ครับ เปิ้นฮ้องว่า Dust Boy เนี่ย เฮาไปติดตั้งต๋ามจุดต่างๆ ในแต่ละอำเภอเนี่ย ก็สามารถติดต๋ามข้อมูลตรงนี้นะครับ ซึ่งท่านสามารถค้นหาข้อมูลได้ตี้ www.cmuccdc.org นะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยเป๋นข้อมูลสถานการณ์คุณภาพอากาศรายพื้นที่นะครับ ตี้มีก๋านติดตั้งตั๋ว Dust Boy แต่ว่าส่วนนึ่งเนี่ยก็สามารถดูได้แล้วก็อาจจะใช้ร่วมกับของ Air 4 Thai นะครับ ซึ่งจะเป๋นสถานการณ์ในภาพรวมของต๋ามสถานีตรวจวัดต่างๆ ทั่วประเทศนะครับผม
เจ้า คุณผู้ฟัง ถ้าอยากจะเช็คตรวจสภาพอากาศนะเจ้า ว่ามีหมอกควันมากน้อยเพียงใดนะเจ้า ก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คดูในเว็บไซต์ หรือว่าแอปพลิเคชัน ต๋ามตี้คุณนนทพัฒน์เปิ้นแนะนำได้เลยนะเจ้า คุณผู้ฟังเจ้า ภาวะปัญหาหมอกควันนี้ถือว่าเป๋นภัยตี้ร้ายแรงเลยนะเจ้า ตี้ส่งผลกระทบต่อเฮาอย่างหนักเลย ในช่วงนี้นะเจ้า ก็ขอหื้อท่านผู้ฟังตี้ฟังอยู่ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะเจ้า ดูแลรักษาสุขภาพต๋ามคำแนะนำนะเจ้า เพื่อป้องกั๋นก๋านเจ็บไข้ได้ป่วยตวย สุดท้ายนี้นะเจ้า ต้องขอขอบคุณคุณนนทพัฒน์ ธีระวัฒนสิริ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ศูนย์อนามัยตี้ 1 เจียงใหม่ ตี้ได้มาหื้อความฮู้เกี่ยวกับเรื่องก๋านดูแลสุขภาพและก๋านใจ๊อุปกรณ์ป้องกั๋นในภาวะตี้เกิดปัญหาหมอกควันตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้รายการรอบรู้สุขภาพกับศูนย์อนามัยตี้ 1 เจียงใหม่ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกั๋นได้ใหม่ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเจียงใหม่ ตางระบบ AM 639 กิโลเฮิรตซ์ เวลา 11 โมงเกิ่งถึงเตี้ยงโดยประมาณ สำหรับวันนี้ข้าเจ้ากิตตพร ทาโสด และคุณนนทพัฒน์ ธีระวัฒนสิริ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
รอบรู้สุขภาพกับศูนย์อนามัยที่ 1